สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มาเจอกันนะคะกับพี่เมย์นะคะ กับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือจะเป็นรุ่น ห้า เค วี เอ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Microtek นะคะ ห้า เค วี เอ สามารถที่จะรองรับนะคะ ไฟตกเนี่ยได้ต่ำสุดนะคะก็คือ เก้าสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟเกินนะคะได้ถึง สามร้อย โวลต์เลยค่ะ สามร้อย โวลต์เลยนะคะ ถือว่ารองรับไฟเกินนะคะได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเป็นเครื่องแก้ไฟตก เครื่องกันไฟตก หรือว่า Stabilizer เอ วี เอส เอ วี อาร์ นะคะ เป็นเครื่องกันไฟตกนะคะที่ได้รับมาตรฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง นะคะ หรือว่าจะเป็นมาตรฐาน ซี อี ก็ต้องตัวนี้แหละค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีหนึ่งหน้าจอนะคะที่เอาไว้แสดงสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะไฟเข้านะคะ หรือว่าจะเป็นไฟออกนะคะ ไอ พี นะคะคือไฟเข้า โอ พี คือไฟออกนะคะ ก็คือไฟออกเนี่ยคือไฟที่ปรับแล้วเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็จ่ายที่อุปกรณ์ไฟฟ้าและทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็เสถียรนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าในกรณีที่ไฟนะคะมันเข้ามาเกินนะคะ เกินมากๆเกินกว่า สามร้อย โวลต์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นให้นะคะเป็น เอช ไอ นะคะ หรือว่า High นั่นเองค่ะนะคะในกรณีนะคะที่ไฟเนี่ยเข้ามาต่ำมากๆนะคะ ต่ำกว่า เก้าสิบ โวลต์นะคะ เครื่องเนี่ยก็คือจะขึ้นนะคะเป็น แอล โอ นะคะ หรือว่า Low เนี่ยให้เราเนี่ยนะคะได้เห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยไฟมันเข้ามาตกแบบต่ำมากๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะว่าให้ใช้เครื่องกันไฟตกกับตะกรีนดีกว่า เพราะว่าสถานะเนี่ยคือแจ้งหมดนะคะ มีพร้อมหมดนะคะอ่ะตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่า ด้านในนะคะหม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะ ระบายความร้อนนะคะ ได้แบบธรรมชาตินะคะ ปรับไฟเร็วเพิ่มไฟไวนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยก็คือหม้อแปลงขดลวดเต็มยังไม่พอนะคะ ก็คือจะมีพวกรีเลย์ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีพวกสมองกลนะคะไมโครโปรเซสเซอร์นะคะ ที่ชาญฉลาดนะคะ อยู่ในตัวเครื่องอีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีเบรกเกอร์นะคะสองตัวนะคะ ก็คือเป็นเบรกเกอร์ที่เป็น stabilizer นะคะ แล้วก็จะเป็นเบรกเกอร์ bypass switch ในตัวนะคะ stabilizer เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรนะคะ หลายคนก็คือสงสัยกันมากนะคะ และถามกันมาเยอะมากนะคะว่า stabilizer นะคะเอาไว้ใช้ตอนไหนเอาไว้ทำอะไรนะคะ stabilizer นะคะก็เอาไว้ยกขึ้นนะคะ เมื่อเวลาที่เราต้องการเปิดตัวเครื่องนะคะ หรือว่าต้องการที่จะสั่งงานตัวเครื่องเนี่ย เราก็ยกขึ้นได้เลยทันทีนะคะ ถ้าในกรณีที่ทำไมคะเราอะต้องการที่จะไม่ใช้ไฟนะคะ ผ่านเครื่องนะคะ เราก็สามารถที่จะยกนะคะเบรกเกอร์ที่เป็น bypass switch ยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นได้เลย และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นเครื่องกันไฟตกนะคะ ที่สำหรับไฟหนึ่งเฟสนะคะ ใครที่แบบไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์หรือว่าบ้านไฟหนึ่งเฟสอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะไปใช้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ห้า เค วี เอ เนี่ยจะรองรับโหลดนะคะ ได้สูงสุดเนี่ยก็คือ ยี่สิบสอง แอมป์นะคะ ตัวนี้รองรับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ ยี่สิบสอง แอมป์นะคะ ใครที่จะไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะไปใช้กับพวกปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำหนึ่งแรงสองแรงก็ใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะไปใช้นะคะกับปั๊ม submerse ปั๊มหอยโข่งหรือปั๊มบาดาล ก็สามารถใช้งานได้นะคะ หรือว่าบางคนนะคะจะไปใช้คุมในบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือสามารถที่จะปรับไฟเพิ่มไฟนะคะ แล้วก็จากที่อุปกรณ์ไฟฟ้า ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานได้อย่างแบบ เสถียรเลยนะคะ แล้วก็ลดปัญหาเรื่องไฟตก แล้วก็ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมันเสียหายมันพังนะคะ เพราะว่าทุกคนจะรู้ดีอยู่แล้วว่าถ้าในกรณีที่ไฟตกหรือว่าตกมากๆเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ อาจจะเสียหายหรือว่าพังได้นะคะ เราก็คือควรที่จะมีนะคะเป็นเครื่องกันไฟตกหรือว่า Stabilizer เอ วี เอส เอ วี อาร์ ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะไปแก้ปัญหานะคะ ให้เราเนี่ยนะคะได้ใช้งานนะคะ กับเครื่องกันไฟตก แล้วก็ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเนี่ยไม่เสียไม่พังต่อไปนะคะ หลายคนจะบอกว่าที่บ้านเนี่ยโอ้โหแบบมีปัญหาเรื่องไฟตกมากเพราะว่าบ้านอยู่ปลายสาย เดินสายไกลรากสายไกลนะคะ บางคนบอกว่าอยู่แบบปลายสายไปแบบปลายทางเลยนะคะ บอกว่าบ้านหลังสุดท้ายของเขตนี้แล้วนะคะ บอกว่าเจอปัญหาไฟตกนะคะ ไม่สามารถที่จะเปิดปั๊มน้ำไม่สามารถเปิดแอร์ไม่สามารถที่จะเปิดทีวีนะคะ เครื่องเสียงหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านได้เลยนะคะ บอกว่าถ้าเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย ลูกค้ามาทางนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าเรานะคะมีตัวช่วยที่ดีนะคะ ก็คือเป็นเครื่องแก้ปัญหาไฟตก เครื่องกันไฟตกนะคะ ที่เป็นรุ่น Microtek นะคะ Microtek ห้า เค วี เอ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรุ่นนะคะที่คนนิยมใช้กันมากนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงนะคะ ตัวละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เนี่ยส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้สินค้ารับประกันหนึ่งปีนะคะ เรื่องอะไหล่ไม่ต้องห่วงนะคะ อะไหล่เนี่ยมีครบแน่นอนนะคะ ใครที่ตอนนี้เนี่ยกังวลใจบอกว่าเฮ้ย ของ Doctor Green เนี่ยเป็นของอินเดียนะ เป็นของนำเข้านะ ใช่ถูกต้องค่ะ แต่เรื่องอะไหล่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเรานำเข้าของแล้วก็นำเข้าอะไหล่มาด้วยนะคะ ลูกค้าจึงแบบสบายใจ และลูกค้าไม่ต้องมากังวลใจว่าเฮ้ยมันจะมีไหมหรือคือไม่ต้องกังวลนะคะ มีแน่นอนนะคะ แต่ว่าจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าเครื่องเนี่ยมันไม่ค่อยเสียมันไม่ค่อยพังนะคะ เราไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลยจ้า อ่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าหลายคนถามกันมาเยอะมากนะคะว่า Microtek เนี่ยมีรุ่นแอร์ไหมนะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Microtek นะคะมีรุ่นแอร์นะคะมีรุ่นที่รองรับแอร์นะคะตั้งแต่แอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะคะไปจนถึงแอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะหรือว่าสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะไปใช้นะคะกับแอร์ไม่ว่าจะเป็นแอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะคะแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะหรือว่าจะเป็นแอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะก็สามารถที่จะมาสอบถามกันได้นะคะเข้ามาปรึกษากันได้เพราะว่าเราเนี่ยมีหลายรุ่นนะคะหลายตัวหลายขนาดนะคะถ้าแบบว่าสนใจนะคะจะเอาไปใช้นะคะหรือว่าจะเอาไปทำไมคะบอกเอออยากไปไว้ที่ร้านอยากไปขายที่ร้านนะคะหรือว่าอยากแนะนำเพื่อนนะคะเราก็มีราคาพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าให้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยบอกว่าสนใจนะคะบอกว่ามีรุ่นที่ใหญ่กว่า ห้าเค ไหมนะคะมีรุ่นแบบว่า สิบ เค ยี่สิบ เค สามสิบ เค ไหมนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่า Microtek เนี่ยก็คือมีนะคะไม่ว่าจะเป็น ห้า เค วี เอ สิบ เค วี เอ นะคะหรือว่าจะใช้เป็นตัว ยี่สิบ เค วี เอ สามสิบ เค วี เอ ก็ได้นะคะเอาไปใช้แก้ปัญหาไฟตกแก้ปัญหาไฟเกินแก้ปัญหาไฟกระชากนะคะให้มันจบไปให้มันแบบหายไปเลยไอ้ไฟตกเนี่ยนะคะไม่ต้องมาเจอกันอีกเลยประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย คือช่วยได้จริงนะคะคนใช้เยอะรีวิวเยอะนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะบางคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากว่าเฮ้ยรีวิวมีไหมนะคะรีวิวมีนะคะไม่ว่าจะเข้าไปดูในพวกช่องทางนะคะใน TikTok นะคะหรือว่าจะเข้าไปดูในเอ่อ Facebook นะคะหรือว่าจะไปเป็นพวกเพจต่างๆนะคะของ Doctor Green นะคะหรือว่าจะเข้าไปดูในช่อง YouTube นะคะ Doctor Green Channel เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะไปดูรีวิวสินค้านะคะหรือว่าสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็ยินดีเลยนะคะหรือว่าสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะที่จะสั่งซื้อสินค้านะคะก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Lazada นะคะหรือว่าช่องทาง Shopee นะคะหรือว่าจะสั่งผ่าน ไลน์ นะคะเป็น ไลน์ Shop นะคะหรือว่าเป็น ไลน์ โอ เอ เนี่ยก็เข้าไปสั่งกันได้นะคะหรือว่าจะสั่งตรงอันนี้ก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยนะคะสามารถสั่งตรงนะคะไม่ว่าจะโทรมาก็ได้นะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์เก้าสองนะคะหกสามแปด สองสองสองเก้านะคะหรือว่าจะโทรที่เบอร์ศูนย์เก้าสองนะคะหกสามแปด สองสามหกหกนะคะหรือว่าจะโทรนะคะที่เบอร์ศูนย์เก้าสองนะคะหกสามแปดนะคะสองเจ็ดสองสามนะคะก็โทรเข้ามาได้หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์จะเป็น at sign นะคะ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น นะคะเข้ามาพูดคุยนะคะสอบถามเกี่ยวกับการใช้งานเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะคะของเครื่องนะคะก็เข้ามาคุยได้นะคะแล้วตัวนี้ต้องบอกย้ำอีกทีนะคะว่าเป็นรุ่น ห้า เค วี เอ นะคะสเปคเครื่องเนี่ยก็คือสามารถที่จะรองรับโหลดนะคะได้ถึง ยี่สิบสอง แอมป์นะคะและตัวนี้นะคะก็คือปรับไฟเพิ่มไฟ ไวอัตโนมัติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ และตัวนี้นะคะสามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือได้ถึง เก้าสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟเกินนะคะ ก็คือจะได้ถึงเนี่ยสามร้อยโวลต์ค่ะ ปรับและเพิ่มไฟไว และตัวนี้นะคะที่บอกไปนะคะว่าเป็นรุ่นที่ระบายความร้อนนะคะแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือด้านในหม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะ จะมีเบรกเกอร์นะคะ ก็คือจะสองมีเบรกเกอร์สองตัวนะคะที่อยู่ในตัวก็คือเป็นเบรกเกอร์นะคะที่เป็น stabilizer นะคะ แล้วก็ bypass switch ในตัวนะคะ ก็คือ stabilizer เนี่ยเอาไว้ใช้นะคะ เมื่อเวลาที่เราต้องเปิดเครื่องนะคะ ส่วน bypass switch เนี่ยก็คือเอาไว้ใช้นะคะ เมื่อเวลาที่เราต้องการต่อตรงเครื่องเนี่ยเราก็ยกขึ้นได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปรอช่างไม่ต้องไปรอใครอะไรเลย เพราะว่าถ้าในกรณีที่มันเสียมันพังนะช่วงที่เราเนี่ยต้องใช้ไฟอยู่พอดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังสามารถที่จะยกเบรกเกอร์นะคะ bypass switch เนี่ยเพื่อต่อตรงได้อีกนะคะ ก็คือเหมาะมากนะคะกับทุกสถานที่สถานการณ์นะคะ กับเครื่องตัวนี้นะ จะแก้ปัญหาไฟตกกันไฟตกนะคะ นึกถึง Doctor Green แล้วกัน